สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่ผม D3X นะครับ ใน game ARK Survival Evolved นะครับ ซึ่งนี่ฮะ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านหิมะนะฮะ ซึ่งเป็นเกาะอยู่ด้านซ้ายบนสุดนะฮะ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโซนหิมะนะครับ Yeah ซึ่งภารกิจวันนี้ของผมนะครับ ก็คือ นี่ไง เจ้าเพนกวินน้อยที่น่ารักนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะจับมันได้ยังไงนะฮะ เลเวลสิบเก้าด้วย เป็น Wild Male นะครับ อโดอะไรวะ Adolescent kairaku โอ้โห เท่จริงๆนะฮะ มันก็อยู่ที่บ้านผมนี่เอง ผมจะลองจับดูนะครับ เอ๊ะ เราลืม เราลืมอะไรบางอย่างไป โอเค เราลืม narcotic นะครับ ซึ่งหมดบ้านแล้วมั้งเนี่ย กำแล้ว narcotic เกลี้ยงบ้านแล้วนะฮะ Oh my god เนี่ยเราต้องไปหา narcotic ใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ เราไปหา narcotic ก่อนนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ narcotic มาแล้วนะครับ โอเค ไปหาที่ที่มันชุกชุมหน่อยดีกว่า โอ้โห เยอะมากนะฮะตรงนี้ โอเค ตัวอะไรดี ตัวนี้ตัวเมีย ตัวผู้นะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวผู้ ตัวเมีย เลเวลสามนะฮะอุ้ย เซิร์ฟแหลกอีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ลายสวยอะ่ะ จะตายไหมอะ ลองดูสิ จึ๊ก หลับดีวะ เฮ้ย จะไปไหน ไม่หลับนะครับ สองดอก เฮ้ย ไม่อึดจังอะหลับสิเฮ้ย สงสัยดาวมันขึ้นช้านะครับ สามดอกแล้วนะฮะ เฮ้ย ทำไมมันอึดจังอะ ไปไหน ไม่ให้ไป มาอยู่ตรงนี้ไม่ให้ไป จะลงน้ำมาสิ ไม่ให้ไป ตาย กำ เฮ้ย เอ็งตายง่ายอย่างงี้วะ โอเค ลองฆ่ามันนะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะมีของชิ้นใหม่เข้ามาก็คือเอาไปเป็น organic polymer นะครับ ซึ่ง organic polymer เนี่ย มีข้อดีนะครับ ก็คือเอาไปใช้แทนโพลิเมอร์ได้เลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องมาขุด obsidian อีกแล้วนะฮะ ผสมกับหินให้มันยุ่งยากนะฮะ เราฆ่าตัวนี้เราก็ได้ทีหนึ่งได้เยอะด้วยนะฮะ โอเค ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเองไม่หลับใช่ไหม งั้นก็ต้องเจอ ค้อนมหากาพย์ หลับสิ หลับ หลับ เฮ้ย จะตายไหมเนี่ย คิดว่า โดนทุบแบบนี้น่าจะตายแน่นอนแน่ โอ้โห ให้ตายเถอะ ทำไมเองไม่หลับ เฮ้ย หลับแล้ว เยส โอ้โห เลือดละสองนะ <laughs> โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ก็เราก็เตรียมวัตถุดิบมานะครับ ก็คือเป็น เนื้อน่องนะครับ จะเป็นเนื้อน่องสุกแล้วนะครับ ก็จะให้ มันจะขึ้นไวกว่า เนื้อธรรมดานะครับ แต่ก็จะขึ้นน้อยกว่าเนื้อน่องดิบนะครับ โอ้โห แต่มันหิวไวมากนะฮะ โอ้ สุดยอด ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเค เราโยนน่องเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ อีกนิดนึงแล้วกัน เย่เหลือสักห้าสิบ โยนเลย กิน ปืบ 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 โอ้โห กินไวมากนะฮะ โอ้ สบายแล้วอย่างนี้ ตื่นแน่นอนนะครับ โอ้โห ชิลครับ โอเค เราได้ตัวผู้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวเมียนะฮะ ว่าอะไรดีวะ อ่ะ คาวาอี้แล้วนะฮะ น่ารัก <laughs> โอเค พอแล้วอย่าไปกินเยอะ โอ้โหแล้วดูเขากินนะครับเขากินเนื้อเราจนแบบอื้อหือ ลืมเอาออกมานะฮะมันกินเกลี้ยงเลยนะครับน่องเผา โอเคเดี๋ยวไปจับตัวเมียกันนะครับ ดุกดิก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  ตัวเมียอยู่ไหนจ๊ะตัวเมียอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหเวลสิบสี่ มันต้องอย่างนี้สิตัวเมียมันต้องแข็งแกร่งมันต้องแข็งแกร่ง ตายซะเฮ้ยไม่ใช่หลับซะพูดผิด หลับหลับสิอย่าให้ทุบบ่อยเดี๋ยวตายนะเว้ยอ่า รู้จักไหม คาถาแตกละเฮียละกู ไม่หลับใช่ไหม มึงโดน ไม่หลับเหรอ ต่อยได้ปะ หลับที่ เฮ้ยเดี๋ยวตายนะเว้ย อ้าวนั่นไงว่าละ ขอโทษ กำเลยนะฮะตอนนี้เราก็ได้ละหนึ่งตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาน่องก่อนละกันนะฮะจะได้แบบ มั่นใจว่าได้ชัวร์ๆนะฮะ ครับมาต่อที่ตัวเมียนะฮะ มันขึ้นหัวใจแบบนี้มันต้องแบบนี้สิ อืม หลับสิฟะ คือผมเดาว่าต้องทุบที่หัวนะฮะ ไม่ให้ไป หลับสิวะ เดี๋ยวตายนะเว้ย คือเหมือนว่าค่ามึนเขาขึ้นช้านะฮะ รีบหายรีบหายรีบหายเดี๋ยวตาย เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ เลือดเต็มตัวแล้วนะฮะมันพยายามจะวิ่งหนีลงน้ำนะครับแต่ผมไม่ให้มันไปฮ่าฮ่า เฮ้ยหลับสิเฮ้ย ตายมึงเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มตัว เฮ้ยหลับสิวะ เย่หลับแล้ว โอ้โห เราดูเลือดเขาเหลือหนึ่ง <laughs> โอ้โห รอดมาได้ยังไง อุ๊ย ผมลืมเอานาคอติกมานะครับ เฮ้ย ต้องรีบ ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว ด้วยความเร่งด่วนนะฮะ ก่อนที่มันจะตื่นนะฮะ ไม่ใช่ก่อนที่มันจะตื่นดิ ก่อนที่มันจะหิวจัดนะครับ ค่าหิวมันลงเร็วมากนะฮะ โอ้โห เล่นเอาไม้ทุบเราเกือบ เกือบเกลี้ยงเลยเนี่ย ถ้ามันตีได้เราคงจะเจ็บหนักเลยนะครับ เดี๋ยวมานี่ก่อน เอามา โอเค ผมไม่หาแล้วนะครับน่องเพราะว่า ดูจากค่าหิวมันเนี่ย มันหิวเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เนื้อธรรมดาก็น่าจะ น่าจะจับได้แล้วนะครับ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงเนี่ย โอเค เฮ้ย นกอย่าบังสิวะ อืม ถ้าหิวเขาก็ ก็รู้สึกเหมือนตัวผู้จะจะหิวเร็วกว่าตัวเมียนะครับ ใช้ได้เลย โอเค ถ้ามันหิวแล้วเดี๋ยวเราโยนเข้าไปทีเดียวแล้วกันนะครับ ครับ เนี่ยเราต้องมาจับตัวผู้ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวแรกนะครับ ตัวผู้ตัวแรกที่เราจับไปเนี่ย มันยังไม่โตเต็มที่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับ <sighs> ก็กะว่าจะลองผสมพันธุ์ดูนะฮะ แล้วก็เผื่อมันให้ถ้ามันได้ไข่มาเนี่ย เราจะลองฟักกันดูนะครับว่า ถ้ามันแตกออกมาแล้วเนี่ย เป็นฟองแล้ว เอ้ย เป็นตัวแล้วเนี่ย หน้าตาตัวเล็กมันจะน่ารักยังไง แล้วเลี้ยงยากขนาดไหนเนี่ย โอเค ต้องมาจับตัวผู้ใหม่เนี่ย ใกล้ฟื้นแล้ว กินอีกสักสองชิ้นน่าจะได้ตื่นแล้วนะฮะ โอเค จะตื่นแล้วนะครับ ปึ้ง ทางนี้ตั้งชื่อว่า ฮาเลมคิคุ คาวาอี้ดีกว่า <laughs> มาฮาเลม เฮ้ย อย่าไปกินหมดปะโท ตามมาดุกดิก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  ก็คือเจ้าพวกนี้นะครับเลี้ยงไว้เพื่อเอาไข่เลยนะฮะมาทำ kibble นะครับเอาไว้จับ angler fish นะครับ angler fish ชอบกินไข่ของเจ้าตัวนี้สุดๆนะฮะ เย่ ครับตอนนี้ผมก็ทำการสร้างรั้วกั้นไปแล้วนะครับให้มันอยู่ด้วยกันนะฮะ รับรองว่าคราวนี้เดินไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆนะครับในการผสมพันธุ์สัตว์นะฮะ โอเค แล้วก็รอนะครับให้ค่า mating นะครับ mating process มันเต็มนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ค่า mating process จะเต็มแล้วนะครับ หลังจากมันเต็มแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ มันออกไข่เลยนะฮะโอ้โห ไข่ยังร้อนๆอยู่เลย วิเจ๋งจุงเบย โอเคนะครับเดี๋ยว ยังไงดีแล้วมันก็ มันจะมีนับเวลาถอยหลังด้วยนะครับอีก อีกสิบเก้าชั่วโมงนะครับประมาณสิบเก้าชั่วโมงมันถึงจะออกไข่อีกรอบหนึ่งนะฮะนะครับท่านผู้ชมครับก็ไข่นี่ครับมันมีค่าพลังชีวิตอยู่นะครับมีค่าเลือดมันอยู่นะฮะซึ่งมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หลังจากฟักไข่ไปแล้วเราต้องทำให้มันอุ่นนะครับ โดยการที่ เราเอามาทิ้งไว้ตรง นี้นะครับ แอร์นะครับช่วยทำให้มันอุ่นได้นะครับ <coughs> มันจะบอกว่า too cold นะครับสังเกตไหมข้างล่าง too cold ก็คือมันเย็นอากาศมันเย็นเกินไปนะครับเลือดมันก็จะลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำการจุดไฟ นะฮะ แอร์สามตัวไหวไหม ยัง too cold อยู่นะครับ ดูซิว่าได้หรือยัง อ่ามันขึ้นว่า incubating นะครับ ก็น่าจะ น่าจะอุ่นพอแล้วนะครับเราก็รอนะครับรอให้มันฟักนะครับ ที่ต้องใช้แอร์อะไรพวกนี้เยอะขนาดนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นโซนหนาวด้วยนะฮะมันก็เลย ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นนะครับ ก็อาจจะ เอาไปไว้ในโซนที่อากาศอุ่นก็อาจจะฟักไวขึ้นนะครับอาจจะไม่ต้องต่ออะไรมากมายขนาดนี้เนี่ย แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยากจะให้เลือดมันไม่ลดนะฮะ ก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอมันฟักไข่แล้วกันนะฮะ ซึ่ง นานมากๆครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดฟักแล้ว เดี๋ยวก็ตัดภาพมาให้ดูทีแล้วกันนะครับ จากที่เห็นนะครับ หลอดสีเหลืองจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะฮะ ถ้ามันลดลงจนหมดแล้วเนี่ย น่าจะถือว่าฟักเสร็จสมบูรณ์นะครับ โอ้โห แล้วมันนานมากนะครับกว่าจะลงนะครับ น่าจะสักชั่วโมงได้ฮะ <laughs> อาจจะครึ่งชั่วโมงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เย้ ฟักแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ก็กดอัดไว้ไม่ทันนะฮะ ก็เดี๋ยวตั้งชื่อว่า อืม อะไรดีวะ เอาเป็นคาวาอี้จูเนียร์แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงคลิปวันนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ